สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลากหลายอย่างมาให้สู่พี่สู่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ อ่าวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็ได้ผลงานมาจากการเดินสนามพระเครื่องนะครับตามภูธรนะครับแล้วก็ ในโลกออนไลน์มาเนี่ยนิดหน่อยนะครับก็ทั่วเป็นการผสมผสานกันไปนะครับนะ เอาละครับก็มาเบิ่งองค์แรกกันนะครับที่ได้รับชมรับฟังกันแบบ เร็วๆเลยนะครับ องค์แรกนะครับหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีอาจจะเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่ง พระรุ่นนี้มีหลากหลายพิมพ์ทรงมีหลากหลายแบบลักษณะนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพระนาคปกพระธาตุพนมปีหนึ่งแปดพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังอุนะครับนะด้านหลังจะเป็นหลังอุนะครับด้านหน้าเป็นพระนาคปกด้านล่างจะมีพระพุทธองค์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนะ พระผงรุ่นนี้นะครับจะสร้างในปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับหาทุนทรัพย์จัดบูรณะพระธาตุพนมนะครับที่ล่มไปนะครับ พระคณาจารย์ปลุกเสกอะ เป็นร้อยรูปนะครับนะส่วนมากจะเน้นพระคณาจารย์สายอีสานไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ ฟันก็ดีอาจารย์ว่านก็ดีหรือหลวงปู่คำพันธ์ก็ดีนะครับนะ อยู่ในพระผงรุ่นนี้ทั้งหมดแล้วนะครับพระผงรุ่นนี้ก็จำนวนก็ค่อนข้างที่จะเห็น อยู่บ่อยนะครับค่อนข้างจะมีจำนวนหลายพอสมควรแต่องค์ที่สภาพสวย สมบูรณ์กับมีหน่อยเช่นกันนะครับแห่งเป็นตลับนะครับที่เป็นงานเก่าแบบนี้นะครับนี่จะมีทั้งทองเหลืองมีทั้ง อ่า อัปปะก้านะครับนะตลับแบบนี้นะเขาจะเห็นว่าขาวๆเนาะแต่ส่วนสีเหลืองก็จะส่วนมากก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ความสำคัญคือความเดิมความคลาสสิกของพระนะครับนะแล้วก็ความสมบูรณ์ของพระจะมีอยู่หลากหลายโซนเนื้อหานะสำหรับผิวพรรณขององค์พระจะมีอยู่หลากหลายโซนเนื้อหาเป็นผงจะเป็นผงสีแดง เป็นผงดินสีแดงแบบนี้ก็มีนะครับสีขาวซีดก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลยังก็แล้วแต่นะครับมีหลายลักษณะนะครับนะพระรุ่นนี้เป็นพระที่มีพิธีการปลุกเสกเจตนาการจัดสร้างวัตถุมวลสารที่ดีครบเครื่องนะครับดีนอกดีใน แต่ราคาย่อมเยานะครับอยู่แค่หลักร้อยต้นๆนะครับนะในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับนะ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรแล้วเมื่อก่อนนี่แทบจะบ่มีผู้ใดมองเลยนะครับนะสำหรับพระนาคปกพระธาตุพนมนะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับอยากใส่พระดีอยากใส่พระ เด่นดังนะครับนะ แต่บ่เป็นราคาแพงต้องแนะนำเลยนะครับนะสำหรับพระนาคปกพระธาตุพนมปีหนึ่งแปด แนะนำกันแนะนำของดีกันนะครับนะหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้พอ เห็นบ่อยๆบ่มีคนแนะนำนั่นก็ก็สิผ่านไปนะครับ เอาต่อไปนะครับต่อไปเป็น ของมงคลของทางเหนือนะครับ อันนี้คือพระลือหนายักษ์ของหลวงปู่แหวนนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นพระกุพระเกนะครับนะแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรมีความ อ่าจะบอกว่าสวยงามคนละแบบกันนะครับ พระลือของหลวงปู่แหวนนี่จะมีหลากหลายสีสันวรรณะนะครับส่วนมากจะเห็นเขาจะเห็นว่าสีเป็นสีแดงนะครับสีดอกพิกุลจังซี่ก็โดนๆที่จะเห็นสีอ่า พานหม้อหรือสีหม้อใหม่ก็โดนๆที่จะพอส่วนมากจะเห็นเป็นเนื้อแดงนะครับนะ อ่าให้พยายามจดจำความคมชัดนะครับความคมชัดของแม่พิมพ์พระนะครับเห็นบ่เป็นห้อยขูดนะนี่ห้อยปั๊มห้อยถอนออกจากบล็อกเป็นห้อยขูดนะครับนะ พวกช่วงแขนนี่เห็นว่าช่วงแขนตรงศอกนี่นะครับจะเกิดการขูดของแม่พิมพ์นะครับ จะเกิดการขูดของแม่พิมพ์เห็นว่าตรงหัวเข่าเห็นบ่นี่รอยชัดเจนนะครับนะ เห็นบ่นี่ตั้งเป็นสันเลยนะครับเป็นรอยขูดแม่พิมพ์ออกโดยชัดเจนนะครับนะ จำพยายามจำลักษณะของใบหน้านะครับนะพยายามจำลักษณะของใบหน้าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับนะคล้ายๆว่าเคยเห็นแบบ หนังสมัยเก่าบ่หนังจากยักษ์วงๆนะพวกเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงถ้าเป็นยักษ์มันบ่มันก็จะมีเขียนอยู่รอบปากเมื่อล่ะนะครับ มีเขียนเป็นคล้ายๆว่าเป็นซักสีเขียวสีหยังนะที่เขาเขียนคือจังแบบเป็นหนวดจังซี่นะนะครับ เห็นว่าน่าจะเห็นว่าช่วงปากจะเป็นช่วงบิดๆลักษณะน่ะเบิ่งให้เป็นลักษณะที่ผมว่านะครับเป็นยักษ์ในวรรณคดีนะนะครับเป็นรอยเขียนสี ยักษ์ในละครสมัยเก่าน่ะพวกเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงพวก แก้วนามาอหยังนั่นนะครับพระอภัยมณีจังซั่นนะครับนะ ปากเพิ่นจะเป็นลักษณะนั้น ตาจะเป็นตานะครับนี่เห็นว่าเป็นเม็ดนูนขึ้นมาเลยเป็นเลี้ยวๆนะครับผมจะเป็นผมหวีนะครับนะ ผมหวีกับผมเม็ดนะครับผมเม็ดก็สิเป็นเม็ดชัดเจนนะครับเป็นตุ้มๆตุ้มๆนะครับส่วนผมหวีก็สิเป็นร่องเห็นบ่นี่เป็นร่องสวยงามยาวเลยนะครับนี่นี่แบบนี้เขาเรียกว่าผมหวีนะ มีแค่ผมหวีนะครับผมตุ้มเนี่ยผมผมอธิบายฟังซื้อว่าผมเม็ดผมตุ้มเป็นยังไงนะครับ อ่าใบโพด้านข้างเห็นบ่นี่ซุ้มโพด้านข้างจะมีความคมชัด นะครับจะมีความคมชัดสวยงามนะครับบ่ จำลักษณะไว้ดีนะครับนะ อ่า ช่วงแขนจะล่ำนะครับนะช่วงแขนจะล่ำลึกนะครับ แล้วจุดนี้นะเป็นจะมีบล็อกแตกนะครับจะมีบล็อกแตกอยู่ตรงนี้เด้อเดี๋ยวผมชี้เบิ่งจะมีบล็อกแตกครับนี่อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงช่วงแขนนะครับบล็อกแตก มีทุกองค์ถ้าองค์ใดบ่สึกนะครับเห็นบ่นี่เห็นว่าเป็นเส้นบล็อกแตกอยู่เนาะนะ มือจะลึกๆนะครับคอขานะจะเป็นเส้นนะครับเนาะมองคอขาจะเป็นเส้นนะครับ จะเป็นเส้นคมเลยนะครับนะ แล้วที่ใส่บ่งบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่อ่าเป็นพระหลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งคือนะครับ ช่วงรอยต่อฐานบ่ หลังจากฐานบัวมาบัวความบัวง่ายมานี่นะครับจะมีเนื้อยื่นออกมาหม่องนี้นะครับอันนี้เป็นคือของหลวงปู่แหวนนะ ส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังบางองค์จะเรียบ อ่าบางองค์จะนุ่นนิดหน่อยนุ่นในที่นี้คือแบบมันจะอูมขึ้นนิดหน่อยนะครับนะอูมขึ้นนิดหน่อยนะครับส่วนบางส่วนอ่าทั่วไปก็จะเห็นประมาณแหละนี่อูมขึ้นนิดหน่อย นะครับ อ่าบางองค์ก็อูมหลายเลยก็มีนะครับนะอ่าอันนี้ก็พระแม่พิมพ์บ่เห็นร่องรอยการถอนแม่พิมพ์บ่นี่เห็นบ่เป็นเส้นนะครับ แม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยอยู่แค่นี้อยู่สุดแค่นี้นะครับเห็นบ่นี่ มองใบโพธิ์มันเกยมานี่อยู่สุดแค่นี้นะครับไอ้ที่เนื้อที่อยู่นี่มันปกลงไปเนี่ยคือเขาใส่มือกดไง เขาใส่มือกด นะครับพอถอนพระขึ้นมามันเลยเป็นขีบมา เนาะเป็นขีบตาม ขอบนี่นะครับ เป็นขีบเป็นนุ่นๆเป็นสันขึ้นตามขอบนะครับ อ่าส่วนด้านล่างเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสีพิกุลนะครับนะเป็นสีพิกุลนะครับ อ่าสีที่มีราคาแพงก็คือสีแดงนะครับสีดำนะครับนะ สีดำสีแดงสีดำ อ่าการเล่นหาก็อยู่หลักร้อยกลางๆครับสำหรับพระลือหนายักษ์หลวงปู่แหวนนะครับพระลือหนายักษ์ปู่แหวน การเล่นหาก็อยู่หลักร้อยกลางๆครับถ้ามีกล้องก็หลายร้อยนะครับถ้ามีกล้องก็พร้อมกับหลายร้อยพระรุ่นนี้มีกล้องนะจะบอกให้ว่ามีกล้องนะครับถ้ามีกล้องก็หลายร้อยนะครับ อ่าต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เหรียญรุ่นประสบการณ์หรือเหรียญเข็มงอนะที่เราได้ยินกันปีหนึ่งเจ็ดนะนะครับอันนี้ก็ถือว่าสภาพสวย นะครับ เรื่องประสบการณ์เป็นจังไดนี่ผมบ่ขอเอ่ยถึงนะครับไปหาอ่านเอานะครับตามคอลัมน์ต่างๆในโลกออนไลน์บ่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Google หรือว่า YouTube ก็ดีนะครับนะอ่าก็ที่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับการไปรักษาตัวอ่าอยู่โรงพยาบาลของ ชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับไปฉีดยาแล้ว อ่าหมอฉีดบ่เข้านะครับเข็มแทงบ่เข้าจนเข็มงอนะครับเนี่ยอ่านบ่ว่าสิบ่เว้าแล้วก็ได้ได้เว้าซ้ำ <laughs> คือชาวบ้านผมก็จำครับคล้ายครับคล้าว่าเป็นหยังบ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้ว่าเหตุการณ์เป็นจังใดนะครับนะแต่ อ่าจับใจความสำคัญได้ว่าได้เข้าไปรักษาทำการรักษาอยู่โรงพยาบาลนะครับนี่ไปฉีดยา นะครับฉีดยาบ่เข้านะครับฉีดแล้วก็ฉีดอยู่ฉีดบ่เข้าฉีดจนเข็มงออ่าหมอก็เลยถามว่า ในโตมีหยังบ่นะครับคือหมดหนทางแล้วน่ะก็เลยต้องถามว่าในโตพกอิหยังมาบ่ก็เลยหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาให้นะครับ หยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาให้หมอเบิ่ง นะครับแล้วก็ฉีดยาใหม่นะครับ หมอเลยบอกให้ออกแล้วเอาฉีดยาไหมนะครับถึงได้ฉีดเข้านะครับนะ พระรุ่นนี้จะมีอยู่หลากหลายเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายลักษณะนะครับหลากหลายหน้าตาบล็อกพิมพ์นะครับโอ้มีหลายบล็อกพอสมควรอยู่นะครับนะ บล็อกที่นิยมคือบล็อกหาแตกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาสวยๆบ่อ่าบ่ คมๆเลยนะครับอาจจะบ่สวยหลายอยู่ในเกณฑ์ประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีห้อยแดงตามตรงสีนะแต่สภาพนี้ก็ถือว่าหายากนะครับสำหรับเหรียญประสบการณ์ ส่วนมากเขาจะเห็นแค่ อ่านานี่ไปมาแล้วนะนาหลวงปู่นี่ไปมาแล้วนะครับช่วงเข้าช่วงแขนนี่ไปมาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญประสบการณ์อันนี้นายังคมชัดอยู่ครับเป็นรอยปอกนิดๆนะครับเป็นรอยปอกของอ่าล่มดำนิดๆนะ บ่ พระ อ่า พระรุ่นนี้มีเก้บ่อันนี้ผมก็บ่มั่นใจส่วนมากที่เจอคือเป็นแท้เลยนะมันบ่แม่นเก้นะครับนะเฮาก็เบิ่งความคมชัดความตึงของเนื้อหาลักษณะอ่าแม่พิมพ์อ่าแล้วก็พวกเส้นสายฝนเกิดจากการทำความสะอาดบล็อกตอนแกะต่างๆเห็นบ่เส้นยาวแบบนี้เห็นบ่นี่อ่าเป็นเนาะอ่ารัศมีการปั๊มหยังแล้วแต่นะครับนะที่เฮาใช้เบิ่งอ่าเบสิกในการเบิ่งเหรียญปั๊มนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับถ้าทำความเข้าใจใช้ได้จริงครับเห็นบ่นี่เบิ่งความคมเห็นบ่พวกเส้นขีดเกินถ้าเป็นเหรียญแกะมือเราก็ต้องเบิ่งพวกเส้นขีดเกินพวกเส้นแตกตามตัวหนังสือนะครับเห็นบ่อันนี้เป็นตัวตอกเห็นบ่หัวตัวหนังสือเป็นตัวตอกนะครับนะคือการแกะตัวหนังสือนี่ถ้าเป็นตัวหนังสือกลมก็คือสิใช้เหล็กแกะกลมนะครับถ้าเป็นตัวหนังสือเหลี่ยมเป็นแท่งก็สิได้ก็สิใช้เหล็กที่เป็นเหลี่ยมมาแกะตัวหนังสือมันก็เลยเฮ็ดมันมีความจะบอกว่าไงล่ะมันมีความตายโตในการแกะอยู่นะครับนะมันมีความตายโตในการแกะอยู่นะครับเห็นบ่อันนี้ตัวหนังสือกับหัวนี่สร้างคนละเทียนะครับเป็นการตอกนะครับสร้างตัวหนังสือขึ้นมาพอถึงหัวเว้นไว้แล้วค่อยเอาเหล็กมาตอกนะเราจะเห็นว่าหัวตัวหนังสือมันจะเสมอใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับนะวิธีการเบิ่งตัวหนังสือเฮาเบิ่งบ่ยากครับถ้าเป็นเหรียญแกะมืออ่าช่างสิบ่สามารถแกะแบบต่อเนื่องได้ภายในตัวเดียวต้องมีการขีดเกินขีดขยักนะเพราะฉะนั้นเราจะเบิ่งรอยต่อของตัวหนังสือถ้าเป็นเหรียญแกะนะก่อนแรกเลยเราต้องเข้าใจกรรมวิธีการแกะก่อนเราต้องเบิ่งรอยต่อของตัวหนังสือนะครับเห็นบ่เขาจะเห็นอยู่เนาะเห็นบ่หม่องออ่างนะครับเขาจะเห็นว่ามีพื้นตัวหนังสือมันจะบ่เสมอกันงองูก็ดีเห็นบ่นี่เอิ้นว่ารอยต่อนะครับรอยต่อตัวหนังสือนะครับนะเห็นบ่ลอลิงสิเห็นบ่ขึ้นสระอาก่อนแล้วค่อยมาขึ้นตรงหัวขึ้นไปนะครับรอเรือคือกันเห็นบ่ลักษณะของตัวหนังสือมันจะเป็นทับกันอยู่นะมันจะเป็นเส้นทับกันอยู่มันจะบ่ได้เป็นเส้นเดียวกันถ้าผู้ใดมาได้ก็หาสังเกตได้ครับเด้อเหรียญยุคปีหนึ่งกว่านี่นะครับปีหนึ่งกว่าลงไปนะครับนะเพราะว่าหลังจากปีหนึ่งกว่ามันจะเป็นการกัดน้ำยาแล้วนะครับตัวหนังสือจะเป็นผิวมะละแล้วปีหนึ่งกว่าลงไปพยายามเบิ่งลักษณะจดจำลักษณะของเหรียญจดจำลักษณะของพิมพ์พระจดจำลักษณะของการแกะลงรายละเอียดต่างๆนะครับของพิมพ์พระนี่นะครับเขาก็สิเข้าใจพอเข้าใจเขาก็สิคำนวณอ่าหรือว่าคาดการณ์ได้ว่าเออเหรียญปีนี้มันเป็นการแกะเหรียญนี้เป็นการแกะมือลักษณะการแกะต้องเป็นแบบใดนะ เห็นบ่ตรงซื้อบ่ตรงหัวตรงซื้อ เห็นบ่ แทบจะเท่ากันเลยนะครับนะ เพราะเป็นการตอกนะครับ อ่ะนี่คือเหรียญเข็มงอประสบการณ์อ่าการเล่นฮักกะตอนนี้ก็อยู่หลักร้อยกลางๆครับนะหลักร้อยกลางๆให้สภาพสวยกันหลายร้อยนะครับ บอกนิยมก็อาจจะเป็นพันแหละนะครับนะผมก็บ่ค่อยได้ซื้อขายยิบจับปานใดนะครับ โดนๆเที่ยพ่อเที่ยถ้าว่าถูกใจก็บ่ค่อยซื้อเพราะว่า ส่วนมากก็คือว่านะครับมันเจอแต่พระบ่ค่อยสวยนะครับเลยบ่ค่อยได้ซื้อปานใดนะครับ เอาต่อไปเป็นสมเด็จนะครับโน่นนี่ได้เวลาแล้วนะครับเวลาก็เริ่มเข้ามาหลายแล้ว อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่อิงนะครับ ร้อยสิบปีนะครับ อ่า สมเด็จหลวงปู่อิงร้อยสิบปีพระค่อนข้างมีหน่อยนะครับพบเจอหน่อยแล้วก็ ลักษณะของพระอาจจะบ่ค่อยคมชัดในบางองค์นะครับเนื่องจากว่ามวลสารหยาบนะครับมวลสารหยาบก็จะเห็นว่าเป็นห้อยเห็นว่าระแหงห้อยล้านนะครับห้อยกดทับนะครับ แต่ตรงซุ่มหยดน้ำของหลวงปู่นี่เห็นบ่เขาจะเห็นว่าเป็นมิตินะ เป็นมิตินะครับนี่เห็นบ่ เป็นมิติลึกตั้งเป็นสันเลยเห็นบ่อ่านี่ครับ นี่คือมิติคำคำว่ามิตินะครับ อ่าเฮ็ดให้เฮาเบิ่งง่ายสบายสบายตานะครับพระจังซี่ก็เรียนหากันนะครับนะเรียนหากันแล้วก็ มีความต้องการค่อนข้างมากพอสมควรแต่พระเนี่ยบ่ค่อยได้เห็นของเพราะว่าหนึ่ง ลักษณะของพระเนี่ยคือหนึ่งองค์บ่ได้ใหญ่ สอง อ่าด้านหลังนะครับบ่ได้มีมีหยัง จะบอกว่าบ่มีหยังบ่บอกก็บ่ได้คือพระมันบ่ค่อยสวยนะครับแต่สวยก็แค่ในบางองค์ อ่า พอพระบ่สวยเนี่ยพวกตัวหนังสือมันก็สิลบเลือนหายไปเพราะฉะนั้นอาศัยแค่คนที่เคยเล่นคนที่เคยหยิบจับคนที่เคย อ่าศึกษานะครับนะเห็นในสนามบ่อยๆนี่ไม่จำได้ว่าพระอันนี้เป็นของหลวงปู่ใดนะครับการเล่นหาอยู่ประมาณใดนะครับนะอันนี้ก็ดักอยู่หลายร้อยนะครับนะสำหรับเนื้อดำจะมีสองเนื้อหาครับคือเนื้อดำกับเนื้อขาวนะครับสำหรับสมเด็จหลวงปู่อิง ร้อยสิบปีปีสามแปดนะครับนี่นี่สหธรรมมิกของหลวงปู่หมุนเลยนะครับหลวงปู่อิงเพิ่นจะ อาจจะบอกว่าเนี่ยเพิ่นจะเข่งในธุดงควัตรเพิ่นมักธุดงค์แห้งนะครับสำหรับหลวงปู่อิง อายุเพิ่นก็ร้อยสิบแปดปีว่าเด้อมันหน่อยๆนะครับได้ร้อยสิบแปดปี เออร้อยสิบแปดปีแหละนะผมจำบ่ผิดนะ บ่หัวสิบแปดปีหรือสิบสี่ปีอันนี้ร้อยสิบ ปีนะครับนี่ปีสามแปดนะครับสมเด็จหลวงปู่อิงแบบนี้หายากนะครับนะบ่ค่อยได้เจอนะครับเรียนหากันอยู่หลักร้อยกลางๆนะครับ ถึงร้อยปลายในสภาพที่สวยๆนะครับนะ ราคาที่ผมราคาค่านิยมที่ผมบอกไปอย่าไปยึดติดนะครับอย่าไปยึดติดเพราะว่าอย่างที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเมื่อนี้ผมอาจบอกหลักร้อยเมื่อหน้าอาจจะเป็นหลักพันก็ได้หรือผมอาจจะบอกราคาผิดก็ได้นะครับนะเพราะว่าผมเรียนหาอยู่ซ้ำนี้ผมไม่ได้ไปนั่นนะครับซื้อมา ถ้ามีถ้ามีกำไรก็ขายก็แบ่งปันกันไปนะครับบ่ได้ว่าเออต้องพระองค์นี้ต้องขายให้ให้เกินราคานี้ให้เกินราคานี้มันบ่แม่นนะครับเด้อ อันต้องเข้าใจเมื่ออ่าเว้าถูกข้อ หอมมวลกันแล้วก็กำไรนิดหน่อยก็ขายกันได้สำหรับพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับนะบ่ได้ซีเรียสนะครับนะเพราะฉะนั้นการเล่นพระนี่ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับความชอบแต่ละคนนะครับประเด็นสำคัญคือพระแท้นะครับต้องพระแท้เท่านั้นนะครับอ่ะนะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้แหละส่วนที่เหลือนะครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับนะคลิปนี้มันเวลาโดนแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็สิรำคาญกันไปมันโดนโพดนะครับอ่าความสนใจความอันนั้นก็สิลดหายลงไปนะครับอ่านะครับมีหยังอยากสอบถามนะครับทางช่องก็ยินดีตอบให้นะครับอันใดที่ตอบบ่ได้ก็จะหาข้อมูลมาให้นะครับพยายามจะตอบทุกอย่างแหละนะครับอ่าอย่าถามแค่ว่าขายเท่าใด <laughs> ขายเท่าใดนะครับถ้ามักอีหลีก็ทักข้อความมาครับนะทักข้อความส่วนตัวมาช่องทางการติดต่อผมก็มีอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนะมีไว้ให้หมดแล้วนะครับจะไปถามคอมเมนต์ในอ่าคอมเมนต์นะใต้วิดีโอหรือผมลางเที่ยผมก็บ่ได้เบิ่งลางเที่ยผมก็อ่ามันก็บ่ได้แจ้งเตือนผมนะครับผมบ่ไปเบิ่งผมก็บ่ค่อยได้สนใจนะครับนะบ่ค่อยได้สนใจปานใดนะครับหลังๆมานี่อ่าคอมเมนต์แฮ่งบ่ค่อยได้แจ้งเตือนเลยนะครับแล้วมีหยังสอบถามก็ยิ่งสายตรงเข้ามาเลยหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับโดนๆผมเข้าไปเบิ่งผมก็สิออกมาตอบให้นะครับเด้ออ่าอย่าลืมนะครับก่อนจากกันมื้อนี้อย่าลืมนะครับถ้าประทับใจในการให้ข้อมูลประทับใจในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นด้วยครับเด้อช่วงนี้ก็ได้รับความเมตตาจากอ่า FC ทั้งที่ขาประจำแล้วก็ผ่านทางมากก็ค่อนข้างหลายพอสมควรนะครับก็ยอด Follow ก็ได้ สี่พัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามารับชมรับฟังช่องบ้านๆช่องนี้อีกช่องหนึ่งนะครับนะอ่าสำหรับกำลังแรงใจทุกคนเอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม